สวัสดีค่ะ ก็จะเจอกันอีกเช่นเคยนะคะ ในช่องหมอกานต์ ยิบซีทาโร่นะคะ วันนี้จะเป็นการทำนายดวงรายวัน ประจำวันที่ หก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คำทำนายนี้นะคะ เป็นการทำนายโดยส่วนรวม ไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ ดูไว้เพื่อเป็นไกด์ไลน์ หมอกานต์รับดูดวงส่วนตัวด้วยนะคะ ใครอยากดูดวงส่วนตัวทักแชททักไลน์ มีค่าครูนะคะ ตอนนี้เริ่มจากคนวันอาทิตย์ค่ะ โห คนวันอาทิตย์นะคะ สิบเหรียญ การเงินดีมากนะคะ สิบเหรียญคิงเหรียญช่วงนี้นะคะ จะได้รับโชครับเงินก้อนใหญ่นะคะ นะ ใครบางคนที่รอคอยการเงินอยู่นะคะ เขาเรียกว่าจะได้รับข่าวดี บางคนเกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์ ซื้อขายแลกเปลี่ยนกู้แบงก์กู้ธนาคารนะคะ ช่วงนี้นะคะ จะประสบผลสำเร็จนะคะ การค้าการขายอาจจะมีงานใหญ่ๆเข้ามาด้วยนะคะ หรือบางคนก็อาจจะมีโอกาส เขาเรียกว่า ปรับปรุงนะคะ บ้านปรับปรุงที่อยู่อาศัยหรือว่ารี รีโนเวทนะคะ ที่อยู่ใหม่ก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะนะมีโอกาสที่จะได้เดินทางไปพักผ่อนในสถานที่ที่เป็นธรรมชาตินะคะนะบางคนเขาเรียกว่ามีโอกาสเดินทางไกลได้ถึงต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศนะคะ การทำวีซ่านะคะ การพูดการคุยการติดต่อการเจรจาการสื่อสารนะคะ การค้าการขายช่วงนี้นะคะน่าจะได้ดีประสบผลสำเร็จนะคะ ในเรื่องของการงานในเรื่องของการ ในสิ่งต่างๆที่เราได้วางแผนไว้นะคะ มีบางสิ่งบางอย่างต้องตัดสินใจนะคะ ช่วงนี้นะคะ จะทำอะไรจะสำเร็จได้นะคะ ด้วยการลงมือทำนะคะ ดวงดีคนวันอาทิตย์นะคะ ส่วนทางด้านของความรักนะคะ มีโอกาสกินทานอาหารร่วมกันพักผ่อนร่วมกันคนโสดนะคะ มีโอกาสพบรักพบคนถูกอกถูกใจนะคะ โชคลาภนะคะ จะมีโชคมีลาภนะคะ จากการเสี่ยงดวงนะคะ บ้านเลขที่หรือว่าเลขจากสมุดเงินเก็บธนาคารนะคะ จะให้โชค ส่วนเลขหน้าไพ่จากไพ่ยี่สิบสี่มีเลขศูนย์ เจ็ดศูนย์หนึ่งนะคะ ศูนย์เจ็ดศูนย์หนึ่งนะคะ คนวันจันทร์นะคะ คนวันจันทร์ Temperance นะคะ ช่วงนี้ชีพจรลงเท้านะคะ มีดวงเดินทางนะคะ ในด้านของการงานออนไลน์โซเชียลนะคะ การติดต่อการเจรจาการพูดการคุยนะคะ การสื่อสารช่วงนี้นะคะ จะประสบผลสำเร็จนะคะ สี่ถ้วยนะคะ เซ็งเซ็งเบื่อเบื่อกับปัญหาบางสิ่งบางอย่างนะคะ วันนี้อาจจะไม่ได้ดั่งอกไม่ได้ดั่งใจ ในสิ่งที่เราคาดหวังไว้นะคะเขาเรียกว่าอาจจะต้องเผื่อใจบ้างนะคะอย่าไปเร่งกับสิ่งต่างๆนะคะเจ้าชายเหรียญการเงินมีเข้ามาอยู่เรื่อยๆนะคะเขาเรียกว่ามีเข้ามาอยู่ตลอดนะคะนะแต่เราต้องเก็บต้องออมด้วยนะคะแต่ยังไงช่วงนี้คนวันจันทร์นะคะหรือว่าเขาเรียกว่าการเงินที่รายจ่ายค่อนข้างเยอะนะคะ Temperance สี่อ่าเขาเรียกว่าเข้าซ้ายจ่ายขวานะคะได้มาจ่ายไปนะคะยังเอาตัวรอดได้อยู่นะคะมักจะหมดไปกับการกินการทานนะคะมักจะหมดไปกับคนที่เรารักคนที่เราเป็นห่วงนะคะเขาเรียกว่าช่วงนี้กินทานอาหารเต็มโต๊ะนะคะนะเลิกจากงานมาก็ต้องแวะตลาดซื้อของกักตุนเต็มตู้เย็นนะคะระวังน้ำหนักตัวระวังโรคอ้วนนะคะแป้งเบาหวานน้ำตาลนะคะหรือใครที่มีโรคประจำตัวโดยเฉพาะกระเพาะอาหารกรดไหลย้อนช่วงนี้นะคะหรือว่าอาการจุกเสียดนะคะอาจจะมีโอกาสเกิดขึ้นได้นะคะ ส่วนทางด้านของ ความรักของคนที่มีคู่ครองนะคะช่วงนี้นะคะมีโอกาสตั้งท้องตั้งครรภ์นะคะมีบุตรหลานบริวารนะคะคนโสดนะคะ เขาเรียกว่า เบื่อเบื่ออยากอยากได้นะคะ Temperance สี่ถ้วยนะคะบางอารมณ์ก็อยากอยู่คนเดียวบางอารมณ์ก็อยากมีคู่นะคะอารมณ์ที่ผันผวนแปรปรวนนะคะ ส่วนทางด้านของโชคลาภนะคะ บุตรหลานบริวารนะคะจะให้โชคส่วนเลขหน้าไพ่จากไพ่ยิปซีนะคะมีเลข สี่สี่ศูนย์เก้านะคะสี่สี่ศูนย์เก้านะคะ ต่อไปคนวันอังคาร คนวันอังคารนะคะ อัศวินถ้วยนะคะกัลยาณมิตรนะคะช่วงนี้จะได้เจอเพื่อนใหม่ๆมิตรใหม่ๆจะได้เจอคนที่ถูกอกถูกใจนะคะ อัศวินถ้วยหนึ่งถ้วยนะคะความรักนะคะใครที่เป็นโสดนะคะมีโอกาสพบรักแบบกระทันหันหรืออาจจะมีคนแนะนำให้รู้จักก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะจะกินจะทานอาหารช่วงนี้อุดมสมบูรณ์นะคะหรือเรียกว่าจะพูดจะคุยจะติดต่ออะไรกับใครนะคะมักจะเกี่ยวข้องกับด้านร้านอาหารนะคะ Wheel of Fortune ความโชคดีความดวงเฮงนะคะจะได้อะไรแบบฟลุกๆได้งานแบบฟลุกๆได้เงินแบบฟลุกๆได้ในสิ่งที่คาดไม่ถึงบางคนเกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์ซื้อขายแลกเปลี่ยนนะคะกู้แบงก์กู้ธนาคารนะคะจะได้รับข่าวดีนะคะบางคนเกี่ยวข้องกับมรดกจากบรรพบุรุษก็ได้นะคะใครเจ็บป่วยไม่สบายช่วงนี้อาการป่วยก็จะดีขึ้นรวมทั้งจะมีโชคมีลาภจากการเสี่ยงดวงด้วยนะคะนะเขาเรียกว่า Wheel of Fortune เป็นไพ่ lucky นะคะดวงของเรากำลังจะปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงนะคะนะความโชคดีความดวงเฮงนะคะ โหยดวงดีนะคะเก้าเหรียญนะคะเก้าเหรียญ Wheel of Fortune นะคะเกี่ยวข้องกับใครที่เกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์ช่วงนี้นะคะเขาเรียกว่า ข่าวดีรออยู่นะคะการเงินนะคะจะมีเม็ดเงินเข้ามาการค้าการขายนะคะวันนี้จะมีผู้หญิงผิวขาวจะนำความสำเร็จมาให้เห็นผู้หญิงผิวขาวเดินเข้ามาในร้านนะคะดูแลดีๆ take care ดีๆนะคะอาจจะเข้ามาสั่งออเดอร์ชุดใหญ่กับเราก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ ส่วนทางด้านของ โชคลาภนะคะเลขหน้าไพ่นะคะจากไพ่ยี่สิบสี่นะคะมีเลข หมายเลขทะเบียน ทะเบียนบ้านนะคะจะให้โชคหรือว่าเลขบัตร เลขที่บ้านนะคะนะจะให้โชคส่วนเลขหน้าไพ่จากไพ่ยี่สิบสี่นะคะมีเลขศูนย์หนึ่งศูนย์เก้านะคะศูนย์หนึ่งศูนย์เก้านะคะ ต่อไปคนวันพุธ คนวันพุธนะคะ สี่ถ้วย คนวันพุธช่วงนี้นะคะเบื่อเซ็งกับปัญหาหลายๆสิ่งหลายๆอย่างก็เรียกว่า นะคะไม่ได้ดั่งอกไม่ได้ดั่งใจนะคะณช่วงนี้นะคะปัญหาสิ่งต่างๆนะคะเขาเรียกว่าไม่ได้ดั่งใจไปเสียทุกอย่างนะคะ แต่คุณก็จะมีเม็ดเงินเข้ามานะคะใครที่รอคอยการเงินอยู่นะคะหรือว่าเขาเรียกว่าอาจจะมีงานใหญ่เข้ามานะคะคิงเหรียญนะคะนะจะได้รับโชคเงินก้อนใหญ่ผู้ชายจะนำความสำเร็จมาให้หรือบางคนเกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์ซื้อขายแลกเปลี่ยนกู้แบงก์กู้ธนาคารนะคะจะได้ดีนะคะนะอาจจะมีงานใหญ่ๆเข้ามานะคะช่วงนี้นะคะหกถ้วยนะคะนะจะได้เจอเพื่อนเก่าๆนะคะบางคนมีโอกาสไปสังสรรค์เฮฮาปาร์ตี้กับเพื่อนร่วมเพื่อนร่วมสมัยเรียนก็ได้นะคะหรือว่ามีโอกาสไปในสถานที่เก่าๆเดิมๆที่เราเคยไปมาแล้วนะคะอาจจะต้องกลับไปอีกครั้งหนึ่งนะคะเขาเรียกว่าช่วงนี้คนวันพุธมักจะเกี่ยวข้องกับคนเก่าๆเพื่อนเก่าๆลูกค้าเก่าๆนะคะในเรื่องของการเงินดีดีมากนะคะสองไม้เท้ามีโอกาสเดินทางต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศนะคะช่วงนี้จะทำอะไรอาจจะต้องมีคู่หูมีที่ปรึกษามีบัดดี้นะคะนะบางสิ่งบางอย่างเราไม่สามารถตัดสินใจคนเดียวได้หรือว่าทำคนเดียวได้นะคะสองดาสองไม้เท้าการมองการไกลมองไปถึงอนาคตมองไปถึงวันข้างหน้านะคะ นะมีโอกาสเดินทางนะคะใครที่เกี่ยวข้องกับการต่างประเทศวีซ่าอะไรพวกนี้นะคะจะได้ดีนะคะ แต่ต้องเขาเรียกว่าอย่าไปเร่งกับเวลานะคะสี่ถ้วยนะคะไม่ได้ดั่งอกไม่ได้ดั่งใจนะคะนะ ส่วนทางด้านของความรักนะคะใครที่โกรธการเคืองกันมาก่อนหน้านี้ก็มีโอกาสได้กลับมาพูดมาคุยมา ยูเทิร์น return กันใหม่คนโสดมีโอกาสพบรักทางโลกออนไลน์โลกโซเชียลนะคะบางคน อาอาจจะเป็นคน ต่างถิ่นต่างแดนนะคะหรือว่าอายุห่างกันหลายๆปีได้ด้วยนะคะโชคลาภนะคะจะมีโชคมีลาภจากการเสี่ยงดวงนะคะเลขสมุดเงินเก็บธนาคารจะให้โชคแต่ก็ต้องอย่าลืมบวกหนึ่งลบหนึ่งตัวสุดท้ายไว้ด้วยนะคะ ส่วนเลขหน้าไพ่จากไพ่ยี่สิบสี่มีเลขสี่ศูนย์หกสองนะคะสี่ศูนย์หกสองนะคะ ต่อไปนะคะคนวันพฤหัส คนวันพฤหัส The Fool ช่วงนี้คนวันพฤหัสมีดวงเดินทางนะคะ แบบกระทันหันนะคะ The Magician สติปัญญาไหวพริบความละเอียดความรอบคอบนะคะการงานมีความรับผิดชอบสูงมีบางสิ่งบางอย่างต้องตัดสินใจนะคะ นะการงานช่วงนี้นะคะของคนวันพฤหัสมีโอกาสทำงานควบคู่สองอย่างสามอย่างหรือเรียกว่ามีโอกาสทำงานมากกว่าหนึ่งอย่างนะคะนะบางคนอยากจะผันตัวมาเป็นพ่อค้าออนไลน์แม่ค้าออนไลน์อยากจะผันตัวมาเป็นหมอดู sixth sense ลางสังหรณ์ค่อนข้างแม่นยำนะคะช่วงนี้ฝันแม่นนะคะนะใครค้าขายออนไลน์นะคะก็เน้นเลยสดหน่อยนะคะคุณเป็นคนช่างพูดช่างคุยช่างเจรจาช่างสื่อสารนะคะแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้ดีนะคะเขาเรียกว่าการพูดการติดต่อการเจรจาโดดเด่นนะคะนะยิ่งเน้นและสดหน่อยคุณจะพูดได้ไหลลื่นดีนะคะเขาเรียกว่าการเงินจะมาจากคำความสามารถนะคะเงินไม่ขาดนะคะเงินก่อหมดเงินใหม่มาเงินก่อหมดเงินใหม่มานะคะช่วงนี้นะคะบางคนมักจะหมดไปกับการท่องเที่ยวหรือว่าทำงานไปด้วยพักผ่อนไปในตัวนะคะแบบเขาเรียกว่าชิลๆสบายๆหมดหมดไปหาใหม่ได้นะคะช่วงนี้การเงินค่อนข้างจะ เขาเรียกว่าเอาตัวรอดได้อย่างสบายนะคะสามดาบสาม ดาบราชินีดาบช่วงนี้ระวังคำพูดระวัง เขาเรียกว่าความความพูดของเราอาจจะไปทิ่มแทงความรู้สึกอีกฝั่งหนึ่งนะคะก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะนะในเรื่องของความรักนะคะใครที่ปกปิดซ่อนเร้นคนรักคู่ครองนะคะ โดยเฉพาะ คุณผู้ชายนะคะช่วงนี้นะคะถ้าใครที่ปกปิดซ่อนเร้นภรรยาอยู่นะคะช่วงนี้ sixth sense ค่อนข้างแม่นยำนะคะนะเขาเรียกว่า ถ้าลองได้สังเกตอะไรแล้วนะคะไม่ค่อยจะไม่ค่อยจะพลาดนะคะราชินีดาบ Magician นะคะนะสติ เขาเรียกว่าไหวพริบนะคะ sixth sense แม่นยำนะคะระวังนะคะจะโดนจับได้ด้วยนะคะ ส่วนทางด้านของ คนโสดนะคะคนโสดช่วงนี้นะคะจะโฟกัสเรื่องการงานซะมากกว่านะคะเขาเรียกว่ายังไม่โฟกัสที่จะคนใดคนหนึ่งนะคะเขาเรียกว่ายังอยากจะชิลๆสบายๆนะคะ ส่วนทางด้านของโชคลาภนะคะใครที่ชอบการเสี่ยงดวงมีโอกาสมีโชคมีลาภจาก หมายเลขโทรศัพท์นะคะจะให้โชคส่วนเลขหน้าไพ่จากไพ่ยี่สิบสี่นะคะมีเลขศูนย์หนึ่งศูนย์สามนะคะศูนย์หนึ่งศูนย์สามนะคะ คนวันศุกร์ คนวันศุกร์นะคะ The Emperor นะคะ ช่วงนี้คนวันศุกร์นะคะ มีโอกาสเติบโตในตำแหน่งหน้าที่ของการงาน หรือเรียกว่าผู้หลักผู้ใหญ่ช่วยเหลือผู้หลักผู้ใหญ่ส่งดวงนะคะ บางคนทำงานเกี่ยวข้องกับต่างประเทศนะคะ ค่อนข้างโดดเด่นนะคะ การทำวีซ่านะคะ จะประสบผลสำเร็จนะคะ ช่วงนี้จะมีเรียกว่าจะมีคนเดินทางมาหาเรา หรือว่าเราเดินทางไปหาก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะนะใครที่คิดอยากเดินทางต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศนะคะ จะประสบผลสำเร็จนะคะ The Lover นะคะ การพูดการติดต่อการเจรจานะคะ การสื่อสารการค้าการขายนะคะนะช่วงนี้นะคะจะมีลูกค้าตลอดนะคะนะดวงดีนะคะ ดวงแข็งด้วยนะคะ ขึ้น Emperor ก็เรียกว่า มีโอกาส เติบโตในหน้าที่ของการงานนะคะ หรือว่าตำแหน่งมีโอกาสปรับเปลี่ยนนะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่ส่งดวง ผู้หลักผู้ใหญ่สนับสนุนนะคะ การค้าการขายมีลูกค้าตลอดนะคะสามเหรียญลูกค้าเก่าๆลูกค้าประจำนะคะนะเขาเรียกว่าปากเป็นเอกนะคะ ช่วงนี้นะคะ จะพูดจะติดต่อจะเจรจาอะไรนะคะ จะได้ดีนะคะนะใครรองานอยู่นะคะ มีโอกาสได้งานนะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่ อาจจะสนับสนุนส่งดวงนะคะเจ็ดถ้วยความฝันความหวังความจินตนาการโปรเจกต์ไอเดียนะคะ ก็มีเข้ามามากมายนะคะ ช่วงนี้นะคะเขาเรียกเขาเรียกว่าช่างฝันช่างจินตนาการ แต่ทุกอย่างต้องลงมือทำนะคะ ถึงจะประสบผลสำเร็จได้นะคะนะบางคนได้แต่วาดฝันนะคะนะส่วนทางด้านของความรักนะคะ ความรักของคนที่มีคู่ครองอยู่แล้วนะคะ ก็ยังเป็นความรักที่ดีมีโอกาสกินทานอาหารร่วมกันนะคะ คนโสด นะคะ บางคนเพิ่งเจอเพิ่งเจอเพิ่งปิ๊งหรือว่าหรือว่าเรียกว่าอยู่ในห้วงของความรักก็ได้นะคะ นะก็ก็เรียกว่ามีโอกาสพบคนถูกอกถูกใจ บางคนเป็นได้ถึงต่างชาติต่างภาษานะคะ โชคลาภนะคะ ใครที่ชอบการเสี่ยงดวงนะคะ มีโอกาสมีโชคมีลาภนะคะ จาก เขาเรียกว่าอายุของคนคนที่อาจจะเป็นคุณพ่อก็ได้นะคะ นะมีโอกาส ให้โชคให้ลาภนะคะ ส่วนเลขหน้าไพ่นะคะ จากไพ่ยิปซีมีเลข สี่หกสาม เจ็ดนะคะสี่หกสามเจ็ด คนวันเสาร์นะคะเจ็ด ดาบ ราชินีไม้เท้า คนวันเสาร์ในช่วงนี้นะคะ ในเรื่องของการงานนะคะ มีความขยันไหมขยันนะคะ แต่ก็สำหรับใครบางคนเขาเรียกว่า โผล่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 ได้ด้วยนะคะทำไปพักไปนะคะทำไปบ่นไปก็ได้ด้วยนะคะ แต่ยังไงเราก็ยังมีความขยันอยู่นะคะ หรือบางคนอาจจะเขาเรียกว่าใครที่รอคอยเรื่องงานอยู่นะคะนะเหลียวซ้ายเหลียวขวาเขาเรียกว่าการรอคอยเรื่องการงานนะคะ จะประสบผลสำเร็จนะคะนะราชินีไม้เท้านะคะนะมีโอกาสได้งานนะคะ มีโอกาสเริ่มอะไรใหม่ๆทำงานใหม่ๆหรือใครที่ทำอยู่แล้วบางคนก็อาจจะรับ งานจ็อบรับงานนอกก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะการเงินรายจ่ายเยอะนะคะมักจะหมดไปกับกิเลสของตัวเองนะคะอยากได้นั่นอยากได้นี่นะคะโดยที่เขาเรียกว่าไม่มีการวางแผนก็ได้ด้วยนะคะนะบางคนก็หมดไปกับการเล่นหวยเล่นหุ้นเล่นการพนันก็ได้นะคะเพราะเกล็ดดาบมันเกี่ยวข้องกับ กิเลสนะคะเกี่ยวข้องกับการพนันนะคะบางคนนะคะปั่นสล็อตนะคะหรือว่าถูกเล่นหวยนะคะเล่นหุ้นนะคะ ได้ด้วยนะคะก็เรียกว่าการเงิน รายจ่ายค่อนข้างเยอะนะคะ ห้าไม้เท้านะคะวันนี้นะคะการงานวุ่นวายนะคะไม่ได้ราบรื่นอย่างที่เราคิดนะคะบางคนใครที่ทำงานประเภทรวมทีมรวมกลุ่มระวังโดนการโดนเอารัดเอาเปรียบจากเพื่อนร่วมงานเพื่อนร่วมทีมนะคะบางคนโดนกินแรงนะคะหรือ นะคะอาจจะเป็นตัวเราก็ได้นะคะที่หลบหลีกนะคะ เขาเรียกว่าทำไปหลบไปพักผ่อนไปก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะนะต้องระวังมีโอกาสมีปัญหามีโอกาสมีปากเสียงนะคะห้าไม้เท้าคนทะเลาะกันนะคะเขาเรียกว่าเถียงกันไปเถียงกันมาความขัดแย้งความความคิดเห็นที่สวนทางกันก็ได้หรือแม้กระทั่งกับคนใกล้ตัวก็ต้องระวังกับลูกค้าก็ต้องระวังนะคะเพราะเราไม่รู้จะมี ปากเสียงกับใครนะคะหรือการงานวันนี้นะคะติดขัดอะไรพวกนี้ก็ได้นะคะ อัศวินถ้วยนะคะ จะได้เจอเพื่อนใหม่มิตรใหม่กัลยาณมิตรใหม่ๆนะคะช่วงนี้นะคะส่วนทางด้านของความรักของคนที่มีคู่ครองอยู่แล้วนะคะบางคู่บางคนนะคะมีบางสิ่งบางอย่างปกปิดซ่อนเร้นคนรักคู่ครองบางคนปกปิดเรื่องการเงินนะคะแอบยักยอกเงินแอบซ่อนเงินนะคะหรือแอบมีกิ๊กที่ไม่ใช่คนรักของตัวเองนะคะเรียกว่าคุยมากกว่าเขาเรียกว่าคบมากกว่าหนึ่งคนก็ได้นะคะแอบ แอบมีคนแอบคุยอยู่หรือเปล่านะคะส่วนทางด้านของคนที่เป็นโสดนะคะช่วงนี้ก็ต้องรอบคอบต้องระวังนะคะมักจะมีคนที่มีเจ้าของเข้ามาพัวพันด้วยนะคะ ส่วนโชคลาภนะคะใครที่ชอบการเสี่ยงดวงเลขหน้าไพ่จากไพ่ยิปซีนะคะมีเลขเจ็ดศูนย์ห้าศูนย์นะคะเจ็ดศูนย์ห้าศูนย์นะคะก็จบลงแล้วนะคะกับคำทำนายเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ